กราบนมัสการค่ะ
เออลงแล้วนะ
จ้า มาตามต้องหวดได้อค่ะมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าปูมีอันคำนวณพร้อม
เออเลขคำนวณอันนี้เลขคำนวณ
อืมเอาคำนวณคำนวณ
โอ้ยคันคันลงเลขคำนวณก็สิถือกันละ <laughs>
คำนวณงวดวงหนึงนี่เขาบ่แม่นบ่คะ
บ่บ่มันบ่ได้ลงใส่โลดช่องใดดอกเพราะว่าคำนวณมันบ่มักอาตมาคำนวณได้สามสองสองสามกับสามหนึ่งเท่านั้นน่ะ
โอ้ได้สองคู่เท่านี้บอกคะ
แม่นคำนวณซ้ำนั่นล่ะอันงวดบางหันนี่แต่ว่ามันบ่มักอาตมาบ่มัก
โอ้ โอ้มา
อาตมามักเลขเลขข้างอื่นไปพุ่นมักเลขไปจังอื่นพุ่น
เออ
ก็เลยบ่ลงหม้องใดดอกก็บ่ได้ลงหม้องใด
เอาเอา เอามื้อนี้ จ้างวดนี้ก็ลงบ่มักก็ลงเด้อเลยคำนวณนะคะ
โอ้ยก็ลงคำนวณมันก็ถือไปแล้วล่ะอันนี้ไปมักเลขแนวอื่นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจังซั่น
จ้า เออค่ะจ้าจ้าเอาได้แล้วบ่คะบัดนี้
เออบาดนี้สิลงเลขคำนวณบาดนี้
จ้า
ก็หลายคู่อยู่ดอกงวดนี้
จ้า
แต่ว่ามันก็บ่ซ้ำๆกันนั่นล่ะ
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่บ่คะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งสี่หก
ค่ะ
สองสี่สี่
ค่ะ
สามสี่สี่
ค่ะ
ก็เน้นก็ มีหนึ่งสี่สี่สองสี่สี่กับหนึ่งสี่หกนั่นล่ะคันตัวเน้นได้นี่
อืมค่ะ
หนึ่งสี่สี่สองสี่สี่หนึ่งสี่หกตัวเน้น
จ้า
อ่ะสองตัวก็ตัดเลนก็สี่สี่กับสี่หก
ค่ะ
สี่สี่กับสี่หก บาทนี้เลขล่างบาท
จ้า
สามหนึ่ง
ค่ะ
สามสี่
ค่ะ
สี่หนึ่ง
ค่ะ
เออเออมีตัวนี้ละเลขมีตัวนี้ละเลขคำนวณบนล่าง
โอ้ บนล่าง
ก็บ่หลายก็บ่หลายแล้วมันเลขซ้ำๆกันเลยดอก
ค่ะ เอาบัดนี้ เน้นพิเศษตัวใดแน่บ่คะ
เน้นพิเศษกับหนึ่งสี่หกกับ กับสองสี่สี่นี่แหละคันแม่นเน้นพิเศษ
โอ้เน้นพิเศษหนึ่งสี่หกกับสองสี่สี่เนาะค่ะ
อันหนึ่งสี่หกกับสองสี่สี่กับตัวเน้นพิเศษ
ค่ะ จ้า สองตัวเดียวค่ะบัดนี้
แต่ว่ากับตัวล่างกับ ตัวล่างนี่ก็เน้นไว้หมดนั่นล่ะตัวล่างก็เน้นไว้หมด
โอ้เน้นเน้นมาทั้งสามคู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ทั้งสามคู่นี่ล่ะตัวล่าง
ค่ะ ค่ะคำนวณนี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่แม่นบ่คะพระอาจารย์
ก็คำนวณมาได้สักดนเติบบ่ละแต่ว่าบาดนี้มันบ่ค่อยมาก็อาตมาบ่มักมันมันบ่ถูกใจอาตมาเป็นคนคล้ายๆว่า คำนวณบ่มักเลขเจ้าของนะ
โอ
ไปมักเล้ขผู้อื่น
<laughs> ค่ะ
โอ้ยมันเป็นมักเลขผู้อื่นมันบ่มักเลขเจ้าของไงวะ
อืม
งวดก่อนก็คำนวณได้สองสี่สี่สองก็ ก็ไปมักสี่สามมันออกสี่สองบาดนี้
โอ้
ก็บ่เอาก็บ่บ่ก็บ่ให้ก็บ่ให้ไผก็บ่มันบ่มักเนาะบ่มักก็บ่ให้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนั้นก็คำนวณได้หนึ่งสี่บัดบ่มักอีกงวดมันออกหนึ่งสี่นั่นเลขล่าง
<laughs> เอาก็แสดงว่าเลขมาคำนวณนี่เข้าตลอดเด้นี่
เลขคำนวณมันเข้าอยู่แต่ว่ามันบ่มักเจ้าของบ่มักก็บ่ให้ไผนั่นนะ
โอ้
ตัวเจ้าของมักจังให้จังซี่แหม
ค่ะ
มันบ่ถือกบาดมันบ่ถือกสรุปแล้วมันก็บ่ถือกบาดนี่
<laughs> ค่ะ
แต่ว่างวดนี้อาตมาสิลงแต่ช่องเจ้าน่ะเพราะว่ามันเขาบ่ค่อยสนใจ เขาบ่ค่อยโทรมาหาอาตมาปานใดดอกเขาบ่ค่อยมาซ่าปานใดเขาบ่ค่อยแก้ข่าวให้อาตมานำ
ค่ะ เออบ่บ่
เรื่องมันเหนื่อยยามเฮาเอาลงไปแล้วเฮาเฮาติดตาม
ค่ะ
มันบ่คือจังเลขม่วนพวกเลขฝันเลขหยังเนี่ยมันมันบ่ค่อยตายตัวเด้คือว่ามันมาทางนิมิตแน่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาบอกใหม่แน่จังซี่มันมันมันต้องอัปเดตให้เพิ่น
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขคำนวณเนี่ยคือมันมาจังซี่แล้วคือฮอดมื้อออกเลย
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
นี่คือเลขคำนวณ
ค่ะ
เลขคำนวณนี่คือมันเป็นจังซี่บาดคันเลขนิมิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คันเพิ่นสิมาซูนมาเปลี่ยนใหม่มันก็ต้องเฮ็ดให้ตามเพิ่น
จ้ะ
ออกบ่ออกอาตมาก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะมันแนวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังเพิ่นเพิ่นให้มาจังซั่นนิมิต
จ้ะ
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้เฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น
จ้ะ
แต่ว่าบาดเลขคำนวณนี่ให้ไปนี่คือว่าให้แล้วคือฮอดมื้อออกเลยบ่คือตัวนี้คือตัวนี้ไปเลยออกบ่ออกก็คือตัวนี้คือคำนวณตัวนี้
อืม จ้ะ
จังซี่แม่นบ่ล่ะคือจังหลวงปู่หลวงตาว่าเพิ่นคำนวณออกมาจังซั่นน่ะ
จ้ะแต่ว่า
เพิ่นก็เพิ่นก็บ่เปลี่ยนด้วยกันเลขคำนวณเพิ่น
เว้า ค่ะ ค่ะแต่ว่าเว้าพื้นว่าเลขคำนวณของพระอาจารย์นี่เข้ามาตลอดเนาะ
เข้ามาตลอดอยู่แต่ว่าอาตมาบ่ได้ไปลงให้ก็เอาเลขตะเลขเรียนไปลงอยู่ว่ามันมันบ่มักอาตมาบ่มักบางหันก็สามสอง
อืม
สองสามแล้วก็สามหนึ่งก็เท่านั้นล่ะแต่ว่ามันบ่มักเองว่าก็บ่มักก็บ่ลงให้ไผเองว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไปมักเลขความฝันเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจังซั่น
ค่ะโอ
ก็เลย้ว่าโอ้ยมันบ่เข้าบาดนี้
จ้ะเอาเอาเลขนี่ล่ะมันจั่งค่อยคักนี่เลขคำนวณนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยเอาไปเอามามันออกเลขคำนวณอยู่ขวางนี่ มันละบ่ได้ไปออกเลขอันนี้
ค่ะ ค่ะโอ๊ยคำนวณคักแล้วก็คำนวณนี่ล่ะค่ะพระอาจารย์
ก็จังว่านั่นล่ะมันเลขคำนวณเนี่ยมันคำนวณมันก็สูตรไผสูตรมันแล้วก็แล้วแต่มันสิไปตรงกับหลวงปู่หลวงตาของใดก็บ่รู้ได้ล่ะแต่ว่ามันคำนวณมันมาแนวนี้ก็ต้องเอาตามนี้
เนาะ อา ก็ต้องเอาตามนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมเพราะว่ามันคำนวณมันสิบนก็คือบนล่างก็คือล่างนะ
อืมค่ะๆอาเดี๋ยวสิลงให้
แต่ว่างวดนี้เป็นบนเป็นล่างแต่ว่างวดว่างหันนั้นงวดว่างหันนั้นมันได้สามสอง
ค่ะ
สองสามแล้วก็สามหนึ่งแต่ว่าเป็นบนเป็นล่างอ่ะนะ
เออ
งวดว่างหันนี่เป็นบนเป็นล่างไปเลย
เว้าพื้นว่าตัวเลขของพระอาจารย์นี่ก็บ่หลายโตนะคะเนาะ
เป็น ก็บ่หลายก็ยังว่าแต่ว่างวดนี้อยากหลายแน่อยู่นี่นี่หลายอยู่นี่
อืมค่ะ
อยากเป็นอยากอยากให้เป็นมันเป็นสามตัวอยู่เลขงวดนี้อยากเป็นสามตัวมาแต่งวดบางหันมันก็เป็นเลขมาเป็นคูสามคูณงวดนี้มันเป็นเป็นเลขหลายตัวอยู่แต่ว่ามันก็เลขซ้ำๆนั่นบ่ล่ะ
จ้ะ อืม แม่นอยู่ค่ะ
เลขซ้ำๆกันนั่นก็เลขง่ายหรอกเลขเป๋าเลขเลขเบิ้ล
จ้ะ
เลขเบิ้ลกันแต่ตัวเด่นกับหนึ่งสี่หกนี่ล่ะอยากอยากแหวกแนวแน่นี่
จ้ะ
ตัวนี้อยากเลยเน้นไว้
ค่ะ
เออเอาตามนี้ล่ะคิดว่า
จ้ะ
เลขคำนวณนี่ละบาทนี่ก็แล้วแต่ดวงของคนนั่นล่ะอาตมาก็ให้ไป
จ้ะ จ้ะ
เออแต่ดวงของไผของมัน
จ้ะข้าน้อยก็สิฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
เออให้เพิ่นเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอา
จ้ะจ้ะพระอาจารย์
แล้วแต่ความเสียของเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าช่องอื่นนี่อาตมาบ่ทำนี่ล่ะเนาะอ่า
ค่ะ อ่าขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะ
อ่าโชคดีโชคดีอ่า
ค่ะกราบอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
อ่า